สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตกระดุมมุกนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 12,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า 62-63 บาทนะคะดูตอนแรกนึกว่าเป็นสกอตสีแบบว่าก๊อตมากลูกค้าจ๋าแต่อันนี้เป็นกระดุมมุกนะคะ
ใช่ค่ะตัวแรกของหนูมาเป็น American Eagle ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่จะเน้นเป็นทางอเมริกานะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้เป็นงานอเมริกาป๊า
ค่ะ แบน
ดสกอตแหม
แบน
ป๊า
เบป้าดสีมันไม่ได้เป็น
ด
packing ผิดใช่ไหมไม่ใช่เป็นสกอตใช่ไหมลูกค้าจ๋า
ไม่ผิดนะคะอุ้ยพี่แอลแวน
ป้าดแวน
ป๊าดตัวที่สองลูกค้าจ๋าตัวแรกเป็น American Eagle ตัวที่สองมาเป็นแวนค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอ่ะ
ค่ะ แขนสั้นด้วย
สวยเลย
แขนสั้นมีมานะลูกค้าจ๋าแขนยาวมีมานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้อันเน้นเป็นกระดุมมุกนะคะลูกค้าจ๋าแต่อาจจะมีเป็นกระดุมอะไรนะกระดุมแป๊กอ่ะติดมาด้วยนะคะ
แป๊ก อ่ะเป็นแป๊กบ้าง เป็นแป๊กค้ามาบ้างเป็นมุกส่วนใหญ่จะเป็นมุกนะลูกค้าจ๋า
อุ้ยนี้อะไรอ่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่สกอตล้วนนะเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิดเป็นสกอตล้วนนะลูกค้าจ๋าตัวนี้ค้าลาย
ค่ะ แล้วแต่ลูกเนาะ บางลูกอันนี้โอนาวีบางลูกก็จะเป็นก๊อตเยอะนะลูกค้าจ๋าบางลูกก็จะเป็นพื้นเยอะแต่ว่ายังคงเป็นกระดุมมุกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ป้าตัวนี้ก็สวยแท้
สวยอ่ะ
กระดุมมุกอีหยังคือเป็นแฟชั่นแบบนี้ลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นกระดุมมุกนะคะ
สวยเลย ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสกอตตาเล็กตาใหญ่มีมาหมดค่ะสีเรียบค่ะลูกค้าจ๋าสีขาวสีดำสีแดงมีมาหมดนะคะในนี้นะคะ
อันนี้โอนาวี ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้รีวิวนานแล้วนะวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวลูกค้าจ๋าป้าคืองามแท้เหรอ
สวยอ่ะ สวยเนอะ
คือไหมใหม่
สวยเลย
โคนะสะอาดลูกค้าจ๋าโคสะอาดมากเพราะว่าตัวนี้เป็นเกรดเอป้า
ใช่ค่ะ พี่แอลคะ แรงเลย
บ้านแรงเริ่มมีมาแล้วก็อะไรนะคะ
แรงเลยก็มา แวนหนูก็มา
โอนาวีแวนนะคะลูกค้าจ๋าป้าแบน
ใช่ค่ะ
ยังไม่ลื้อไปถึง10ตัว20ตัวเลยแบนเยอะมากลูกค้าจ๋า
กระดุมมุกนี่คะมาเลยลูกค้าจ๋าแล้วแต่แฟชั่นเขาเลยนะอุ้ยกระดุมมุกอันนี้สวยจัง กระดุมมุกอันนี้ลูกค้าจ๋าไม่รู้ตากล้องจะเห็นไหมข้างในเขาจะเป็นชั้นๆชั้นๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสีขาวๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเม็ดใสแล้วก็มีลายสีขาวคือเป็นชั้นๆนะคะลูกค้าจ๋าไม่รู้ว่าเป็นรุ่นที่เล่นกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นกระดุมมุกนะคะสวยๆอ่ะ
ค่ะ ใช่
สวยเลย
ค่ะ บางตัวก็จะเป็นมีเป็นกระเป๋าอะไรนะกระเป๋าแฉกกระเป๋าแฉกกระเป๋าไม่แฉกมีค่ะมาอุ้ยเรื่องไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ขอแชร์ ใช่ค่ะ
ไซส์ของคนไทยทั่วๆไปกี่ท่านแล้วคะ
10ค่ะ
ป้า10ท่านลูกค่ะมื้อนี้วันเสาร์
แมนจ้ะ
ป้าวันเสาร์แห่งศาสตร์ลูกค้าจ๋าวันเสาร์แห่งศาสตร์ลูกค้าจ๋าตื่นมาเบิ่งไลฟ์สดก่อนเด้อลูกค้าจ๋า
อันนี้สวยมาก
มีแต่ตรงงามๆแต่ว่ากระดุมมุกข้อดีของเขานะเวลาถอดง่ายปวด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 นะลูกค้าจ๋า
สะท้อนแสงลูกค้าจ๋า ค่ะ โอ้ย นี่เสียงถอดกระดุมใช่ไหม
อันนี้ปวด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 ไปเลย
อ่ะ ลูกค้าจ๋าดึงปึ๊ดทีเดียวนะคะเคยเห็นพระเอกไหมคะพี่อ๋อเวลาพระเอกก็ถอดเสื้อน่ะปึ๊ดทีเดียว
ใช่ค่ะ เคย บออันนั้นนางเอกถอดเสื้อให้พระเอก
อ๋อถอดเสื้อ ไปไกลแล้วไปไกลแล้วลูกค้าจ๋าสวยๆค่ะลายสกงลายสก๊อตลายเรียบมีมาหมดแต่อุ้ยกระสอบนี้ลายสก๊อตเยอะนะ
ค่ะ สวยสวยสกอตลาย
สก๊อตเยอะนะคะ
อันนี้เป็นกระดุมดำนะลูกค้าจ๋าถอดง่ายนะอุ้ยแล้วก็ถ้าเป็นกระดุมมุกนี้เสียหายงะเสียหายงะยากนะเสียหายยากลูกค้าจ๋าเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นแบบว่า
อ่ะ อ่ะ ลูกค้าจ๋า
มันติดแล้วมันออกอ่ะมันออกแล้วมันติดมีแค่นี้ลูกค้าจ๋าไม่ได้ยุ่งยากนะคะโอ้ยเมื่อยจะพอ
อ่ะ มันติดแล้วมันออกมาต่อเลยอ่ะตัวนี้บานาน่าค่ะลูกค้าจ๋าบานาน่าเรื่องสีของกระดุมมุกนี่มีค่ะลูกค้าจ๋ามีแต่เม็ดสวยๆนี่อันนี้คือเวลาถูกแสงเนี่ยจะสวยน่าดูเลยสะท้อนแสง
ป้าดอันนี้สวยกว่าลูกค้าจ๋าตั้งแต่รีวิวมาเพิ่งเคยเห็น เป็นกระดุมมุกรูกลางลูกค้าจ๋าเป็นกระดุมมุกแต่เขาไม่มีรูแต่เขามีรูแต่เขามีรูลูกค้าจ๋าเป็นกระดุมมุกแต่เขามีรูนะลูกค้าเอาก็งามแห้งแท้
โอ้ แต่ เป็นเหมือนโดนัท
อุ้ยกระเป๋าแสกน้ำลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้แสกแบบเป็นแฝดแสกค่ะเป็นโอเมย
มีรูตรงกลาง โอ้
แสกค่ะเป็นแฟชั่น
จบแล้วเนาะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูเดี๋ยวให้ลูกค้าดูแบรนด์อีกรอบนะคะ
มันนี้เนาะ อ่ะลูกค้าจะอุ้ยเดี๋ยว
ไปตัดอ้อย
สี ไม่คิดว่าหนูจะเป็นเกาหลีบ้างหรอเอาจริงๆอ่ะ
จะไปไหนคะ H&M จ้า
อ่ะโอนาวีค่ะ
ป้าดเบียนลายแห้งเบียนเยอะมากลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากระสอบนี้ในราคา
แบรนด์
12,500 บาทจ้าอันนี้เป็นกระดุมข้นนะคะเป็นขุ่นๆนะคะลูกค้าค่ะ
500 บาท อ่ะ ใช่ค่ะอันนี้คุณเหมือนกันโอนาวีค่ะลูกค้าจะอุ้ยสวยอ่ะ
สวย งามงาม
สวยเลยเม็ดใสเม็ดดำมีมาหมดค่ะเม็ดฟ้าเม็ดชมพูมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋า
อันนี้ เป็นแบรนด์ของรวงข้าวอ่ะเป็น USA นะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูเรื่องแบรนด์อีกรอบนะป้านงามงามเฮงหรือเฮงงาม
สวยเลยลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้เนื้อผ้าเขาจะคะเนาะอาจจะมีเป็นคอตตอนอาจจะเป็นมีสำลีบางบางบา
เฮงหรือ ค่ะ บางๆเป็นบางๆ
งบางมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
แต่ว่ายังคงเป็นอะไรนะเป็นกระดุมมุกทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นกระดุมมุกลูกค้าจ๋าเกรดเอลูกค้าจ๋าป้าดคอคอคอ
กระดุมหมู ใช่ค่ะ อเมริกันค่ะ
คอแล้วคอแล้วคอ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 ลูกค้าจ๋าคอไม่สะอาดมากป้าดเกรดเอเด้อลูกค้าจ๋าป้าดสวยสวยเนาะ
สวยมาก ต้นทุน62 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน62 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า45
จ้า
กิโลนะ45 กิโลค่ะ 12,500 บาทเท่านั้นนะคะอุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นกระดุมเม็ดดำป๊าดแต่ละตัวนี่กระดุมไม่เหมือนกันเลย
สวยเนาะ
เป็นแบบหลากหลายลูกค้าจ๋าลูกค้าบางกลุ่มบางท่านเป็นผู้ชายไม่อยากขายของงานผู้หญิงแล้วไม่อยากขายแบบว่าอะไรนะเหมือนคนอื่นไม่ซ้ำแบบไม่จำเจขายได้ทั้งปีแนะนำเป็นหมวดนี้ลูกค้าจ๋าต้อนรับดีมากลูกค้าเอาไปขายแล้วขายดีนะลูกค้าคะบางคนเหมือนบางคนอยากใส่เป็นทั้งสกอตแล้วก็เป็นมุกแต่ว่าหมวดนี้มีเป็นสีพงสีพื้นมีมานะลูกค้าป้าคืองามเนี่ยตัวนี้
ใช่ค่ะ เอ็กเพรสค่ะ อ่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สีขาว ใช่ค่ะ บางท่านขายเชิ้ตอยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าเข้ามาในร้านถามหาแต่กระดุมมุกลูกค้าจ๋าเอาหมวดนี้ไปเลยเอาหมวดนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่ชอบกระดุมมุกนะคะอุ้ยนี้อันนี้กระดุมมุกสีฟ้าลูกค้าจ๋าสีฟ้าฟ้านะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็จะมัดผ้านะคะ มีทุกสีนะ
ใช่ค่ะมีทุกสีเลย
ป๊าด
สวยอ่ะ
แต่ว่าลูกค้าจ๋าอันนี้คือเด็กทั้งโตและเต่งเด้อลูกค้าจ๋า
โอ้
เพราะว่าลูกค้าจ๋าเป็นมุกนะแต่ว่าสกอตมาเยอะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกตกใจว่ากอตหรือเปล่าป๊าดลูกค้าจ๋า
เราไม่ได้เปิดผิดใช่ไหมคะ
ไม่ได้เปิดผิดเหมือนคือจังแบบว่าอุ้ยเชายเหมือนซื้อหนึ่งได้สองอ่ะ
ป๊า ใช่ค่ะ
ได้ทั้งก๊อตได้ทั้งมุกปฏิโทลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สออนไลน์กระสอบนี้แม้แล้วก็แบรนด์หลายหลาย
สวยเนาะ
ป้าดแบรนด์นี้ยังมาแบรนด์
แต่ว่าอันไหนที่ไม่ใช่สกอตก็สวยพี่เอ๋ดูตัวนี้
สวยสวยทุกตัว
ลายป๊า
ลายคาบงคาบอยแอดมีค้ามา
ดลูกค้าจ๋าแต่ว่าอันนี้จะเป็นลายวินเทจที่ลูกค้าเล่นหรือเปล่านี่ต้องลูกค้าต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะลูก่ค้าจ๋าแต่ตัวนี้สวยจังเลย
ใช ค่ะ ป้าดแบรนด์หลายหลายอเมริกันอีกงอีเกิงมีแบรนด์ทั้งต่างประเทศไหมหลายหลายลูกค้าจ๋า
สวยจังเลย ป๊าด
เอาคืองามแห้งเฉยเหรอก็อยากไปเลยได้ลูกค้าจ๋า
สวยเลย
เนี่ยเป็นคาบงคาบอยเป็นปีกนะคะอุ้ยนี่มือหนึ่งป่ะนี่
เป็นแขนสั้นแขนยาวมีคะนะคะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนะคะคะเลยแขนสั้นมีมานะคะลูกค้าจ๋าแขนยาวมีมานะคะเรื่องสีอย่างที่เห็นเลยลูกค้าจ๋าป๊าดประมาณ88สีลูกค้าจ๋าเยอะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ กระดุมมุก กระดุมเขาตีตามาเป็นแบรนด์ตรงนี้เลยนะลูกค้าจ๋านี่อันนี้เลยสวยเลยเป็นยี่ห้อป้าดตัวนี้บักงาม
อันนี้เพชรเนี่ยจะวอลคัมไหมคะ วอลคัมไหมน่าจะใช่นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสีแดงอันนี้เป็นสำลีนะแต่ว่าสำลีบางมากลูกค้าจ๋าสำลีบางมากอ่ะจะสวยมาก
สวย อันนี้อะไรเอ่ย บางจะไปหาคัตตอนนะ
ใช่ค่ะบางมากนะคะ
อ่ะ ป้า ดกระดุมเหลี่ยมลูกค้าจ๋าแม้แต่กระดุมยังเหลี่ยมลูกค้าจ๋า
กระดุมเหลี่ยมก็มา
ป้าดมือหนึ่ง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 ลูกค้าจ๋ามือหนึ่งป้าดกระดุมเหลี่ยมสีขาว
สวยอ่ะ
ป้าดมือหนึ่งเด้อลูกค้าจ๋าอันนี้มือหนึ่งอุยไปคอยหายมือหนึ่งป้าดกระดุมเหลี่ยมแล้วก็กระเป๋าเด้อลูกค้าจ๋าขอพี่เซ็น3 นาทีเด้อ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าแฉกนะอุ้ยตัวนี้แบบเท่มากอ่ะ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าลายวินเทจนะเนี่ย
น่าจะใช่นะคะ
ป้าสวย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 
เดี๋ยวค่ะดูแสบตามากสีแดงแดงมาแต่ไกลลูกค้าจ๋าแดงมาแต่ไกลเลยตัวนี้กระดุมมุกเขาเป็นเม็ดใสนะคะลูกค้าจ๋าเม็ดไม่ใหญ่นะเม็ดกำลังน่ารักค่ะลูกค้าจ๋าสวยอ่ะตัวนี้สีแดงลูกค้าจ๋าสีสดมากสีสดมากดูสวยเลยลูกค้าจ๋าดูข้างหลัง
แดงค่ะ งามแห้ง สวย ได้นะ
ใช่ค่ะ
ได้ทุกตัวลูกค้าจ้ะ
ได้เลยอ่ะ
ได้ทุกตัวนะคะได้ทุกตัวป้างาม
เอาไปรีดขายได้เลยลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นเกรด A นะคะลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหาย
ใช่ค่ะ
5-15% นะขาดเปื้อนดำมีเจอแรงเลยลูกค้าจ๋า
แต่ว่าถามจริงๆลูกค้าจ๋าถามว่าไซส์กับพอดีเด้
พอดีเลย
พอดีเด้บ่ได้น้อยหลายบ่ได้ใหญ่หลายแต่เน้นเป็นกระดุมมุกแต่ว่าสกอตหลายหลาย
ใช่ค่ะ
ละโอ้สวยอะแฉกแบบกระเป๋าแฉกอันนี้แต่ถ้าเป็นกระมุกคำว่ามุกมันต้องขายได้เดี๋ยวต้องขออนุญาตแกะเอาไปขายก่อนตรงนี้
จ้ะ
แกะไปขายก่อน
โอ้ เนอะอันช่วงนี้มุกกำลังดังด้วยนะพี่อ๋อ
ใช่ค่ะ
อุ้ยจิ๊กซอว์มาจากไหน
ป้าก็สะอาดแห้งคอค่ะ
อะ สวยอ่ะอุ้ย
คอค่ะ คอค่ะ
อันนี้ลายอะไรเอ่ยวินเทจหรือเปล่าลูกค้าจ๋า
คอนะคะ คอนะคะอ่ะยังไม่ไปไหนมาไหนเลยอะลูกค้า
วินเทจหรือเปล่าอะสวย
ป้า
สวยลูกค้าจ๋า
สะออนหลายสกอตค่ะลูกค้าค่ะสกอตนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูคอนะคะป้า
ขออนุญาตมือโกยโกย
อ่ะตากล้อง อันนี้คอนะ อันนี้ให้ดูแต่คอนะไม่ได้ให้ดูแบรนด์นะคะป้าดลูกค้าจ๋าข้อแม่ลูกค้าจ๋าไม่เฮี้ยงป้าดลูกค้าจ๋า
โอ้ สีแลนนะมาเลย
เล็งไหน ไม่แห้งบ้างเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าหยิบแต่ตัวสวยๆขึ้นมาให้ดูให้สังเกตที่คอป้าสะอาดแห้งจะหือป้าลูกค้าจ๋าป้าคอ สะออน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 
สวยเลย
สวยแห้งลูกค้าจ๋าสวยแห้งอันนี้อีหยังนี่ Welcome แมนบอนี่ Welcome to Thailand นะคะ ลูกค้าจ๋าป้า welcome เด้อตัวนี้เด้อ อันนี้เป็น welcome นะคะป้าสวย welcome มีมา
อุ้ยแรงเหรอ
แล้วก็อะไรนะ
ค่ะจ๋า
Wrangler มีมา
มีค่ะ
แล้วก็ Guess ใช่ไหมที่ไป
แวนใช่ใช่
แล้วก็ H&M
เอ็กเพสนะคะ
แล้วก็ Old Navy
อ่ะ
นะคะ ลูกค้าจ๋าป๊อด
แวน American Eagle นะคะลูกค้าจ๋า
กระดุมแสกกระดุมแสกแสกค่ะลูกค้าจ๋าป๊อดยังไม่ไปไหนมาไหนเลยด้านล่างเรายังไม่รื้อเลย
อุ้ยหลากหลาย แบรนด์เยอะมาก
เรายังไม่รื้อเลยลูกค้าจ๋าแต่ว่าแบรนด์เยอะนะป๊อดอันนี้กระดุมแสกลูกค้าจ๋า
อันนี้ที่หนูใส่นี่ก็ Wrangler นะคะลูกค้าจ๋า Wrangler นะคะตัวนี้นะคะ
สวยอะ Wrangler ต้นทุน62 บาท
คุ้มมากลูกค้าจ๋าแล้วเป็นกระดุมมุกด้วยแล้วเชิ้ตสวยสวยลูกค้าจ๋าดู
ป๊า ด มันใหม่แหม
เม็ดใสมากนะคะ
มันใหม่มันสะอาดแหมลูกค้าจ๋าเราไม่อยากไปอ่ะเป็นไปได้เราอยากรื้อให้ลูกค้าดูทุกตัวเลยแก๊สค่ะลูกค้าจ๋า เกตค่ะป้าจนจะไปแล้วนี่ยังเจอเกรดนะคะลูกค้าค่ะป้า
โอนาวีค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปไล่ดูแบรนด์อีกทีหนึ่งนะคะ
เก ตน่ะ เกต แต่ว่าถ้าเป็นแนววินเทจนะลูกค้ารู้จัก อาจจะเป็นแบรนด์ดังขายได้ตัวหนึ่งค่อนข้างแพงแต่ว่าเราไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ อ่ะอาริโซนาค่ะ
ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าจ๋าในเรื่องแบรนด์นะคะต้องขออภัยลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสวยๆเลยลูกค้าจ๋า
อันนี้เราประมาณการเนาะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ อ่ะโอเคนะลูกค้าขายทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อเชิ้ตกระดุมมุกนะคะแขนสั้นค่ะแขนยาวนะคะเป็นงาน
ใช่ค่ะ
USA ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 12,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 180-200 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ 62-63 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะขอติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ